ยินดีต้อนรับสู่ Money 101 นะครับ ผมกวิน อำไพพงศ์ครับ หรือว่าอาจารย์เดียก็ได้ครับ ขั้นตอนที่ 6 ครับ ที่เราจะเป็นอิสระทางการเงินได้ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของรถและดอกเบี้ยนะครับ รถและดอกเบี้ยเนี่ยมันมีหลายคำถามมากที่เราจะต้องคิดถึงนะครับ รถกับบ้านเราควรจะซื้ออะไรก่อน บางคนอาจจะเป็นบ้านบางคนอาจจะเป็นรถ แต่อย่าลืมนะครับ รถใหม่เนี่ยเวลาเราซื้อมาเนี่ยเมื่อเราผ่านไป 2 ปีเนี่ยจะเสียคุณค่าไปพอสมควร และโดยเฉพาะภายใน 3-4 ปีเนี่ยหมดคุณค่าไปเกือบ 40% ของราคารถเลยทีเดียว อย่าลืมด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเราดอกเบี้ยเรื่องรถเนี่ยบางคนซื้อรถ 700,000 บาทเนี่ยนะครับเบี้ย 4 ปีแม้จะวันนี้ลดต้นลดดอกแล้วนะครับอาจจะเหมือนกับซื้อบ้านหลังใหม่ได้ราคา 1,100,000 เลยทีเดียว อีกอันนึงที่ต้องคิดก็คือจำเป็นไหมครับว่าต้องเป็นรถมือหนึ่งเท่านั้นรถมือ2สภาพดีได้ไหมเก็บเงินออมไว้ระยะกลางแล้วก็ซื้อรถมือ2ตามเงินที่มีได้ไหมถ้าเป็นหนี้ผ่อนรถเราต้องมั่นใจว่าถ้ามีรถแล้วจะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือทำงานได้มากขึ้นสะดวกขึ้นจริงไหมช่วยให้เราสร้างรายได้ช่วยทุนแรงได้เพิ่มขึ้นจริงไหมมีให้รถเป็นแทนที่จะเป็นหนี้สินที่เสื่อมค่าให้กลายเป็นหนี้ที่ทวีค่าได้ไหมที่จอดรถมีปัญหาไหมสำหรับเราไปไหนมาไหนคนเดียวหรือเป็นครอบครัวแบบไหนคุ้มกว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะต้องฝากพิจารณาในเรื่องของรถอย่าลืมติดตามเรื่องการบริหารการเงินและการปลดหนี้ได้ในคลิปต่อไปนะครับ